สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับนายเสร่อจันทานนะครับวงเล็บนายเสรจันทรนะครับผู้ที่เป็นประธานสมาคมสหพันธ์กุนขแมร์นะครับได้ทำเรื่องอีกแล้วนะครับทำเรื่องให้ทุกคนนั้นคือสร้างเรื่องดีขึ้นมาแต่กลายเป็นเรื่องร้ายสำหรับเขานะครับแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่สวยงามภาพลักษณ์ที่ดูน่าเกลียดมากนะครับสำหรับประเทศนี้ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาทราบรายละเอียดกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เรื่องมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับนายเสร่อจันทางหรือเสรจันทรอะไรเนี่ยก็ตามนะครับเขาเป็นเราก็รู้ๆอยู่นะครับว่าเขาเป็นประธานสมาพันธ์สมาคมกุนขแมร์ของทางกัมพูชาเขานะครับแล้วก็มีอิทธิพลค่อนข้างมากเพราะว่าอุ้มชูในเรื่องของมวยเขมรอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เราจะได้ทราบข่าวอยู่แล้วว่า ทางเขมรนะครับได้ส่งนักมวยไปแข่ง K1 นะครับซึ่งเป็นการเชิญจากทางประเทศญี่ปุ่นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเขามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับอาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองในเวทีโลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วทีเนี้ยผลปรากฏว่านักชกกุนขแมร์หรือว่ามวยเขมรนะครับขึ้นเวที K1 นั้นสามารถอยู่ได้ถึงยกที่3แต่เมื่อถึงยกที่3แล้วนะครับก็ถูกน็อกจนหลับเลยนะครับแล้วก็ทุกยกไม่ว่าจะเป็นยก1ยก2สุดท้ายเป็นยก3นะครับก็ถูกนับทุกยกเลยนะครับผมบอกได้อย่างเดียวเลยว่าเป็นที่น่าขายหน้าขายตา ให้กับคนเขมรเป็นอย่างมากเลยนะครับทั้งที่พยายามที่จะส่งนักชกมวยเขมรนะครับไปสู่เวทีนานาชาติขนาดแต่แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้คว้าแชมป์หรือว่ารางวัลอะไรเลยกลับมานะครับแล้วก็บอกว่าเป็นตัวตึงตัวเกรงของมวยเขมรผมก็ไม่น่าเชื่อว่าจะผลออกมาจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่นะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเองเขาก็แข็งแรงแข็งแกร่งพอสมควรนะครับในการที่จะจัดชก K1 เนี่ยเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งของทางญี่ปุ่นเลยทีเดียวทีนี้เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเมื่อมีการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับนายเสรจันทรเนี่ยก็นำเข้าสัญญาณภาพนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนั้นกลับมาฉายที่ประเทศกัมพูชาโดยที่ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ของทางญี่ปุ่นมาเลยนะครับทำให้เกิดเรื่องเกิดราวพอสมควรนะครับก็มีคนเขียนข่าวเอาไว้ว่านะครับ K1 นะครับเตรียมที่จะยื่นฟ้องนายเสรจันทรนะครับและบริษัทโฆษณาของเขมรยกชุดนะครับซึ่ง บริษัทของเขมรที่ว่าเนี่ยก็คือบริษัทดังที่ผลิตน้ำแอลกอฮอล์นะครับหรือเบียร์ทางเขมรเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทำหัวหมอนะครับแชร์ลิงก์เถื่อนให้กับเขมรได้ดูฟรียอดชมประมาณ 500,000 วิวด้วยกันนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นให้กับต้นสังกัดเลยนะครับก่อให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากแก่ทาง K1 นะครับเอาละทางผู้โพสต์นะครับก็ยังได้บอกว่าสันดานประเทศนี้ละเมิดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญานะครับจนเคยตัวแต่ญี่ปุ่นเคร่งเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับเขาก็เลยจะพยายามที่จะเอาเรื่องแล้วก็ฟ้องร้องเอาค่าปรับกับนายสเรจันทรนะครับ
などを話していただこうと思っております。まずですね、金子選手に対するのは、カンボジア・クンクメールのカン・メホン選手です。彼ですね、カンボジア・クンクメール、非常に最近、カンボジアの経済成長とともに世界中で旋風を巻き起こしています。彼がですね、私も直接ここの代表とやり取りをしているんですけれども、もう55キロ、アンダー55キロ最強の選手を送ったよということで、非常に私も楽しみにしている選手の一つです。昨今ですね、そのムエタイの発祥の地はどこなんだということで、カンボジアとタイで、いろんな論争が起きている中で、今回カンボジアで非常に強い選手が来るということでですね、私も非常に楽しみにしております。
อีกโพสต์หนึ่งนะครับที่อยากให้ไปดูกันนะครับเขาได้บอกไว้ว่า Brave Fight Account Twitter ของกุนขแมร์ได้รายงานข่าวว่ามีชาวกัมพูชาราว 500,000 คนหรือว่า 500,000 วิวนะครับได้รับชมศึก K1 ที่มีนักชกกุนขแมร์นะครับเข้าร่วมชกด้วยในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนักข่าวจึงได้ลองเอาข้อมูลนี้ไปสอบถามที่คาร์ลอส คิคุยะนะครับก็คือเป็นนักข่าวของทางญี่ปุ่นนะครับไปสัมภาษณ์คาร์ลอส คิคุยะนะครับผู้ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของทางรายการ K1 ด้วยนะโอ้โหไปถามโปรดิวเซอร์ใหญ่ของ K1 นะครับซึ่งเขาได้เปิดเผยว่าตัวเลขชาวเขมรกว่า 500,000 คนหรือว่า 500,000 user นะครับเป็นตัวเลขจากการดึงลิงก์เถื่อนนะครับไม่รู้ว่าลิงก์นี้ไปได้จากไหนที่ไหนมานะครับผ่าน Facebook ทั้งหมดเลยก็คือผ่าน Facebook ของนายสเรจันทรนะครับไม่มีใครจ่ายเงินให้กับ K1 เลยหลังจากคาร์ลอสพูดจบนะครับโปรดิวเซอร์ของทางรายการครูซที่นั่งข้างๆถึงกับเอามือกุมหัวทั้ง2รายการนะครับคงต้องคิดหนักอีกเยอะเลยนะครับในการที่จะจัดเอานักชกกุนขแมร์เนี่ยเข้าไปชกในโปรแกรมเหล่านี้ต่อไปนะครับก็เป็นที่น่าเสียใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับ เจ้าของแล้วก็โปรดิวเซอร์นะครับที่อุตส่าห์ทำรายการ K1 ขึ้นมาเพื่อเรียกเรตติ้งเรียกคนดูนะครับกลับเข้าไป ดูเรื่องของ K1 เพราะว่า K1 มันซบเซามาแล้วรอบหนึ่งเนาะแล้วก็เอาพี่บัวขาวของเราเนี่ยเข้าไปชกเอาก้องนภานี่เข้าไปชกถึงว่าแพ้ก็ตามแต่ว่าเขาสามารถเรียกเรตติ้งของทางรายการ K1 กลับคืนมาได้ด้วยประสิทธิภาพที่ดีด้วยนะเรตติ้งดีขึ้นเยอะเลยนะครับแต่ปรากฏว่าสันดานนิสัยของชาวเขมรนะครับอย่างเสรจันทรเนี่ย คือจริงๆเขารวยนะเขามีเงินเยอะเลยเขาสามารถที่จะจ่ายตังเพื่อถ่ายทอดสดได้ซึ่งผมว่าค่าลิขสิทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้น่าจะแพงนะครับผมเดาว่าน่าจะอยู่ที่ 50,000 เหรียญสหรัฐถึง 100,000 เหรียญสหรัฐประมาณนี้เหมือนกับการถ่ายทอดซีเกมที่ผ่านมาราคามันควรจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่เสรจันทรหัวหมอนะครับก็เลยดึงสัญญาณอันนี้ผมมองอยู่2อย่างนะครับอาจจะไปดึงสัญญาณเถื่อนจากไหนไม่รู้นะครับจากไหนไม่รู้มาเพื่อที่จะถ่ายทอด บน Facebook ของตัวเองแล้วทุกคนก็สามารถดูได้นะครับอย่างที่2ก็คืออาจจะแอบไปซื้อจากตรงไหนมาอาจจะเป็นซื้อจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อจากจุดใดจุดหนึ่งนะครับผ่านดาวเทียมผ่าน รายการย่อยอื่นๆอาจจะผ่านสัญญาณต่างประเทศใกล้เคียงก็ได้นะครับอาจจะเป็นเวียดนามหรือว่าเกาหลีหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ทางเขมรนะครับเขาก็มีพันธมิตรทางเกาหลีหรืออาจจะไปซื้อตัวย่อยนะครับรายย่อยจากประเทศญี่ปุ่นมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดสดก็เป็นไปได้นะซึ่งไม่รู้ว่าเราจะมองด้านไหนนะครับก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ว่าทำให้เรา เรียนรู้ขึ้นอีกขั้นว่านายเสรจันทรก็เล่นไม่ซื่อนะครับที่เอาสัญญาณภาพจาก การแข่งขัน K1 เนี้ยมาถ่ายทอดสดโดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะครับไอ้พวกที่ตกลงใครเป็นขี้ขโมยกันแน่นะทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่ามึงทำไปเถอะมึงทำอย่างนี้บ่อยๆยิ่งดีนานาชาติเขาจะได้รู้ว่าสันดานและนิสัยมึงเป็นยังไงบ้างนะครับเอาละนี่ก็เป็นข่าวคราวนะครับที่น่าสนใจเอามาพูดคุยกันในวันนี้ก็ถ้าใครนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นมาภายใต้ช่องคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ